Social Effect โซเชียลร้อนออนทีวีสัปดาห์นี้พบกับบาสตี้ทิติกร เน็ตไอดอลสาวสองล้าน sub ที่ทุกสื่อโซเชียลของเธอมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องบาสตี้ Channel นะคะ ตอนนี้นะคะบาสตี้ก็อยู่ที่เมืองพิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดคุณแม่ของเราเนี่ยเองค่ะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาซื้อเค้กนะคะเพื่อที่ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่แล้วก็มี something เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างกันนิดนึงจะบอกว่าแม่ต้องมีแบบน้ำตาซึมแน่นอนทุกคน
กับเส้นทางชีวิตที่หลายคนต้องอิจฉา และวิถีเน็ตไอดอลตัวจริง
ซึ่งตอนที่พอเริ่มต้นพอจับกระแสมาออนไลน์ปุ๊บแล้วมันเปรี้ยงแบบเนี้ยเราคิดไกลไปแค่ไหน
ก็คือต้องบอกก่อนว่าบ้านเราเนี่ยเป็นแบบกึ่งลาวกึ่งอีสานใช้คำว่าจนเลยก็ว่าได้
อืม
แล้วตรงนั้นน่ะมันซึ่งมันยังไม่มีโทรศัพท์ในการเข้าเล่นแล้วทำยังไงที่เราอ่ะจะมีเงิน
ค่ะ
คือลงคลิปแรกไปอ่ะที่แบบเต้นแล้วตีลังกา
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
อ่าก็คืออาทิตย์แรกคนดูสองพันพอเปิดมาดูอีกทีคนดูล้านกว่าแล้วคนกดไลค์ห้าหมื่น
อ่าฮะ โอ้
พร้อมการแข่งขันที่งานนี้ไม่มีใครยอมใคร
ชื่อไข่มุกนั้นเป็นชื่อเดิมของใครระหว่างแม่ชมหรือแม่อำค่ะ
เดาล้วนๆ
อืม
ตอบดีๆนะคะ
แต่ตอบแบบกดไวมากกดไวมาก
อันนี้หนูจะบอกเลยว่าหนูรู้
ติดตามความสนุกทั้งหมดได้ใน Social Effect โซเชียลร้อน on ที วี วันอาทิตย์ที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ สิบนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง Smart ที วี พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด ห้ามพลาดนะคะ